สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาฝากบอกเพื่อนๆว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามกด subscribe รวมถึงสมัครสมาชิกด้วย สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงนะคะ อ่าแล้วก็ฝากนะคะไพ่นะคะอ่าราศีนะคะสิบสองราศีเนาะซึ่งก็จะมีนะคะสิบสองใบนะคะ ซึ่งอันนี้นุชวาดเองนะคะเอ่อราคานะคะความหนาเนาะอันนี้จะสามร้อยแกรมนะคะสามร้อยแกรมสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มีสามร้อยห้าสิบแกรมนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าค่าจัดส่งนะคะทุกออเดอร์สามสิบบาทเท่านั้นใครสนใจนะคะทักไลน์เนาะ อ้ายเปียกไหม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คิดถึงเธออะ เธอเป็นยังไงบ้าง เธอสบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอมากๆ แอบหึงแอบหวงเธอด้วยนะ เพราะว่าฉันรู้รู้ใจตัวเองแล้วล่ะว่าฉันรู้สึกยังไงกับเธอ ฉันรู้สึกว่าฉันรักเธอ คิดถึงเธอ คิดถึง เอ่อ ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ช่วงเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆกัน คิดถึงอ้อมกอด คิดถึงเอ่อรอยจูบของเธอหรือแบบคิดถึงช่วงเวลาที่เรามีความสุขอะ และฉันก็เอาเรื่องราวเธอออกจากหัวไม่ได้ โดยเฉพาะถ้าเรามีความสัมพันธ์ทางกายกันแล้วเนี่ย มันทำให้ฉันยิ่งคิดถึงมากๆ คิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้น แล้วก็หวงหึงอะ ไม่อยากให้ใครจูบเธอ ไม่อยากให้ใครกอดเธอ ไม่อยากให้ใครทำแบบนั้นกับเธออะ ความรู้สึกมันชัดเจนขึ้นทุกทีทุกทียิ่งตอนนี้มันยิ่งดังชัดเจนมากขึ้นว่าว่ารู้สึกแบบไหนอะแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับด้วยนะ กลางคืนเนี่ย โดยเฉพาะกลางคืนเนี่ย ฉันนอนไม่หลับเลย ฉันคิดมากอะ ฉันกังวลใจ มันรู้สึกได้เลยว่า เรื่องราวของเรามันเปลี่ยนไป เธอเปลี่ยนไป แล้วก็กังวลใจว่าวันหนึ่งเธออาจจะเปิดใจให้ใครที่ไม่ใช่ฉัน ฉันห่วงไปหมดเลยอะ ตอนนี้มันทั้งห่วง มันทั้งหึง มันทั้งกังวล มันยอมไม่ได้อะถ้าเธอจะต้องไปทำอย่างนั้นกับคนอื่น เนี่ย คืนนี้ก็ไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่า จะทำยังไงดีอะ เอ่อ จะพูดกับเธอ เธอจะเปิดใจฟังไหมอะ หรือว่าฉันจะต้องง้อเธอยังไงดี รู้ไหมว่าฉันหึงและหวงเธอมากๆเลยนะ นี่คือข้อความก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกเพื่อนๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดราศีกันนะคะ ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีธนูนะคะ ซึ่งวันที่ก็วันที่นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบสาม นะคะ พยถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวานะคะ อ่า แล้วก็ราศีมังกรนะคะ ยี่สิบสอง ธันวาถึง ยี่สิบ มกรา ราศีเมถุนนะคะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนา ขออีกหนึ่งใบละกัน ราศีกุมนะคะ ยี่สิบเอ็ด มกราถึง สิบเก้า กุมภา ใครสนใจนะคะ อาการ์ดนะคะ ไพ่สิบสอง ราศีก็ทักไลน์มาสอบถามนุ่นได้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีขนาด สามร้อย แกรมนะ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เดี๋ยวจะมีขนาด สามร้อยห้าสิบ แกรม คือความหนานะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า อ่า ทักไลน์ได้นะคะ วันนี้คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อน เพื่อนๆนุ่นลืมตัวอักษรปะ <laughs> ขายของแล้วลืมอ่ะ ขายของแล้วลืมตัวอักษร อย่าเพิ่งไปนะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไป อ่ะ มีตัว E ค่ะ มีตัว N มีตัว Z ค่ะ มีตัว Z มีตัว N แล้วก็มีตัว X นะคะ วันศุกร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันเสาร์นะคะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ของแท้นะคะ บ๊ายบายค่ะ